เดี๋ยวแม่จะลัดคิว มันมีประเด็นเดือด อ่า นะคะ ก็แม่ไปดูช่องลูก อ่า <laughs> ลูกบ่าวหงแดง เออ จริงๆแล้วลูกบ่าวหงแดงก็พูดดี แต่ถ้าแม่จะขอได้นะ ไม่อยากให้ลูกบ่าวหงแดงใช้คำว่า ทำไมต้องให้ลูกอุ๋งอิงไปกินจืดๆๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ควรย้ำนะ แต่ว่าเดี๋ยว แม่ค่อยพูดกับลูกบ่าวหงแดงอีกส่วนตัว เพราะแม่ต้องพูดประเด็นนี้ เพราะว่าแม่ก็ถูกแท็กไปด้วย เขาแท็กช่องแม่ด้วย ลูกบ่าวหงแดงน่ะ แต่ไม่เป็นไร แต่ว่าบางคำไม่ควรย้ำ อืม ว่าให้อีหลาไปตืดๆไปเนี่ย ไม่ควรย้ำค่ะ อืม นะ นะลูกนะ โอเค เข้าประเด็นต่อนะคะ ก็พ่อเอกเพิ่นก็รีวิวว่าอีหลานี่ <coughs> กินอาหารญี่ปุ่น อืม นะคะ ก็มีพวกกะเลกะลาด มันก็บอกว่าให้ไปกินขี้มันจังสิแม่ค่ะ โอเคนะจ๊ะ ฟังต่อ อ่า มึงบอกว่าให้น้องไปกินของมึงใช่ไหม มึงเก็บไว้ให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงแดกเถอะค่ะ มึงเอาไว้ป้อนลูกป้อนหลาน เอาไปป้อนพ่อป้อนแม่มึงเด้อ ขี้มึงน่ะ อ่า เพราะว่าอีหลาบ่ได้อดอยากค่ะ ถึงอดอยากเขาก็บ่กินค่ะขี้น่ะ นะ มึงเก็บไว้ป้อนโคตรพ่อโคตรแม่มึงก็แล้วกัน เอาจังซี่สาพี่น้องเอ้ย สร้างเว้ย อืม เว้านี่โอ้ย คำพูดดีๆนี่ไม่มีหรอก ไอ้พวกนรกเนี่ย เออ บ่มีค่ะ เว้าไปลงตรงลงทา จังสั้นจังซี่ นั่นล่ะ กูจะฝากถึงมึงด้วย ไอ้คนที่บอกว่าให้อีหลาไปตืดๆเนี่ย มึงเก็บไว้ให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงแดก และให้ลูกหลานมึงแดกของมึงด้วย แล้วมึงก็แดกของตัวเองเข้าไป นะจ๊ะ มึงไม่ต้องมาเผื่อ มึงไม่ต้องให้คนอื่น ให้ครอบครัวมึงแดกไปเถอะ <laughs> พวกกูไม่นิยมแดกขี้ค่ะ พวกกูกินข้าว นะ บ่มักค่ะ บ่มัก เอาไว้กินผู้เดียวครอบครัวมึงนั่นแหละ <laughs> เอาไว้เลี้ยงโคตรมึงเลย เด้อ คนอื่นไม่ต้องการค่ะ เอาไว้เลี้ยงโคตรมึงไป เออ แดกกันในนั้นแหละ <laughs> อยู่จังซั่นล่ะ ตามสบายจ้ะ <laughs> เคลียร์นะคะ โอเค มันมีประเด็น <laughs> คอมเมนต์ คอมเมนต์ในช่องแม่ อ่ะ นิดเดียวแม่ก็เอามาพูด เพราะว่ามันโดน มันโดน อ่า เอฟ ซี อีดากดำเนี่ย <laughs> นะ เขาบอกว่า ไอ้ดากดำเนี่ย มันบอกว่ามันไปอยู่วงสองนี่มันไม่มีคู่แข่งเลย เนี่ย มันเป็นอย่างเนี้ย คำพูดนี้ก็แสดงถึงสันดานของคนที่มีความอิจฉาริษยา คนเราถ้าไม่มีความอิจฉาอิจฉาริษยา มันจะไม่แข่งกับใครค่ะ พอมันบอกว่ามันไปอยู่วงสองมันไม่มีคู่แข่งนั่นคือมันอยู่วงหนึ่งมันแข่งกับทุกคนเลย ที่แน่ๆมันแข่งอีหลาเนี่ย แต่มันแข่งยังไงมันก็แข่งไม่ขึ้น วาสนาบ่มี สันดานก็ไม่ดี ที่แน่ๆ โอเคแหละ มันมีโอกาสมากกว่าคนอื่น ถามว่าคนที่เข้าในองค์กรเนี่ย มันมีมาเยอะ เออ เด็กใหม่ก็เยอะ แต่พวกเขาทำไมไม่ได้รับการ สนับสนุนเท่าอีดากดำ อันนี้ก็น่าคิดนะ อ่า แต่ทีนี้พอเราไปตามหาว่า เออ บางคนอาจจะคิด แต่บางคนถ้ามองถึงเหตุการณ์วันที่มันเข้าไป มันเหมือน มันเหมือนแบบมีการจัดฉากมาแล้วอะ เหมือนมีคนฝากมาแล้วว่า จะต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เป็นสเต็ป สเต็ป แต่ที่แม่แปลกใจว่า ไอ้คนดูมันเป็นล้านเนี่ย เบิ้งมองไหนวะ <laughs> อ่า วันแรกที่มันเข้าองค์กรเนี่ย เขาบอกว่าคนดูมันเป็นล้าน ไม่รู้ไปดูตรงไหน แม่ไปหาแล้วมันจักบ่เห็นไหม อ่า หรือว่ามันเป็นการสร้าง กระแส ปลุกกระแส หรือสร้างความ นิยม เออ หรือว่ามันเป็นคอนเทนต์ก็ไม่รู้นะ เนาะ เพราะว่าถ้า คนเรามีศักยภาพขนาดนั้น อ่า มีความน่าสนใจขนาดนั้น ป่านนี้มันต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้ว อันนี้มีแต่ลงกับลงแหม เอาง่ายๆว่าเพลงที่เขาให้ไปเขาของอาร์ตกันยังร้องบ่ได้ สองมือแล้ว โอเค คำว่าร้องได้มันร้องได้อยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เสียงที่ควรจะปล่อยออกสู่สาธารณชน เพราะมันเป็นเสียงแหมบ อืม ว่าแฟนว่าจังไหน ยังลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งเคียงกัน อ้ายบอกคนทั้งบ้านจังใด เอางานบางนาเม่นบ่ ทีนี้ถ้าเกิดปล่อยออกมามันก็จะเกิดการพฤติกรรมเลียนแบบ อ่า ลูกหลานของเฮานี่ อุ๊ย นักร้องเสียงแหมบ ลูกหลานเราออกมาเสียงดีหมดเลย ต้องไปร้องเสียงแหมบตามมันน่ะ หัวแฟนว่าไง สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ตายเลยทีนี้พฤติกรรม พฤติกรรมเลียนแบบ อันนี้ต้องชื่นชมผู้บริหาร อยู่ประเด็นนี้ที่ไม่กล้าปล่อยเสียงนั้นออกมา แต่ถ้าให้มันร้องเพลงเร็วน่ะ มันก็พอจะกบกบไปได้ คือดนตรีมันโจ๊ะไง อ่ะ ดนตรีโจ๊ะมันก็จะสามารถกลบเสียงได้ คนก็จะไม่ได้มองเสียงนะ พอไปมองท่าเด้าสยองของมัน เออ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะ อ่า ถ้าให้อีดักดำร้องเพลงเร็วแม่ว่าก็ท่าอยู่ เออ แต่ต้องใช้ท่าเด้าของมันสะกดคนดูนะ เออ เบี่ยงเบน อย่าใช้ว่าสะกดเลย เอาท่าเด้าเบี่ยงเบนเสียง อ่า สิทูๆไถๆได้อยู่ค่ะ เนาะ โอเค แสดงว่าที่ผ่านมาอีดากดำมันอยู่ในวงเนี่ยมันมันมัน ตั้งตัวเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่า เป็นใหญ่ เออเพื่อที่จะ เหยียบใครบางคนเออพยายามสร้าง ตัวตน ในในคำว่า อิทธิพลหรือมาเฟีย อ่า มาเฟียดูได้อย่างไรว่ามันเป็นมาเฟียก็ เอฟ ซี ของมันแต่ละตัว และคนที่ไปร่วมกับมันนี่โคตรหยาบคายเลย อ่ามาด่ามาแซะ เหมือนไอ้คางคกเนี่ย อันนี้ก็หยาบคายนะ เออปากว่าตาขยิบเขาเอิ้นว่าปากหวานก้นเปรี้ยว อืมเบื้องหลังนี่โคตรเลวเลย ใช้คำว่าโคตรเลวเลยค่ะ ใช้ได้เลยคำนี้ เพราะมันไม่เคยจริงใจกับใครมันเห็นผลประโยชน์ส่วนตนอะไรที่ทำแล้วไม่ได้เงินไม่ได้มีผลประโยชน์ตอบแทนมันบ่นมันด่า ยกตัวอย่างสมัยก่อนที่ดูแล วัว ให้ให้น้องนี่เออบ่นเออว่า ทำไมต้องมาเป็นภาระอ่าทำไมแม่ของอีหลาคือบ่มาเอางัวจากเถื่อ มันบ่นทุกวัน มันไม่ได้มาทำหน้าที่เลี้ยงวัวมันว่าจน เอฟ ซี สงสารแม่น้องเลยโอนเงินให้มัน ปิดปากมันได้มันเลยเงียบรู้สึกตอนนั้นเขาโอนให้ห้าพันหรือหมื่นนี่แหละว่าช่วยดูแลวัวแทนแม่อีหลาเพิ่นยังหารถมารับบ่ได้ตอนนั้น อืมไอ้คางคกนี่แหละอีกตัวหนึ่งก็ไปร่วมมือกับอีดากดำมันก็เป็นแก๊งอันธพาลขึ้นมา อืมและทีนี้มันก็รวมกับกลุ่มบ้านฮัก อ่าบ้านฮักสิบแปดมงกุฎเนาะมาร่วม เข้ามาด้วยกันเออจับกลุ่มกันเล่นงานอีหลาบัดนี้เออแซะทุกวันมันเป็นกลุ่มแซะมาเป็นปีแล้ว พวกนรกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ มันสร้างความฮึกเหิมให้กับอีดากดำ ทำให้ดากดำไม่กลัวใครเลยบ่ย่านไผจ้า ไม่กลัวจ้า อืมเว้าอีหยังนี่บึ้ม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 บ่สนใจบ่ย่านไผ เออ โอ้ยด่าผู้ใดเข้าไปคอมเมนต์บ่ดีมันด่าเบิด แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ควรใช้คำพูดเหล่านี้เพราะมันคือศิลปินในอนาคตทำให้คำว่าศิลปินมันจบไง ถามว่าผู้บริหารเนี่ย แกจะผลักดันมาเท่าไหร่เกือบปีมาเนี่ยผู้บริหารผลักดันผลักดันผลักดัน ซื้อเสื้อผ้าให้ลงทุนเยอะที่สุดเลย เสื้อผ้าอีดากดำไม่เคยซ้ำ ชุดเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลย เบิ้งเบิ้งแล้วโอ้ดูแลดีกว่าอีหลาอีกถ้าเปรียบการมาครั้งแรกนะลูกอิงมายังได้เสื้อผ้าเก่าๆเสื้อผ้ามือสองมงกุฎก็หนังยางรัดถ้าทุกคนย้อนอดีตไปได้ แต่เปรียบกับอีดากดำนี่มงกุฎใหม่ชุดใหม่มีผู้ติดตาม มีผู้จัดการมีช่างแต่งหน้า ทุกอย่างและให้ขึ้นลิฟต์บอกเวลาร้องเพลงนะโอ้ยอลังอลังการค่ะยิ่งใหญ่ค่ะ แต่งหน้าคืออีหลาทุกอย่างเลยก๊อปทุกอย่าง วันที่อีดากดำมาใหม่ๆก๊อปอีหลาทุกสิ่งทุกอย่างเลย ถามว่าทำไมมันจึงก๊อปขนาดนั้น มันดักเอามาลัยดักเอาทิป อ่า นี่คือเป้าหมายความเจ้าเล่ห์ของอีดากดำ มันเอาทุกอย่าง มันใช้ความเป็นเจ้าเล่ห์ของมัน ดักทุกอย่างเลย ก๊อปปี้มีเป้าหมาย ก๊อปปี้เพื่อดักเอามาลัยเอาทิปหน้าเวที บางที่เนี่ย เอฟ ซี ที่เดินทางมาเมืองอิหร่า อุ๋งอิงใส่ชุดสีขาวมันก็ใส่สีขาว บางวันที่มันแต่งหน้าไม่ทันขึ้นเวทีไม่ทัน เพราะมันมัวแต่ไปจอบเบิ่งอีหลาเนี่ยนะ มันจะยังไม่เขาแต่งหน้ามันก่อน ไปจอบเบิ่งว่าอีหลาแต่งหน้าโทนสีหยังเฮ็ดผมผมแบบไหนใส่ชุดสีอะไร แล้วมันจึงให้คนแต่งหน้ามันมาแต่ง บางทีมันขึ้นไม่ทัน เพราะมันมัวแต่จอบ แล้วเวลาออกหน้าเวทีไฟมันสว่าง คือคนน่ะ บางทีก็ดื่มใช่ไหม เอฟ ซี มาหาอีหลาเขาก็ดื่มหน้าเวที เออ มันก็ไฟแสงสีมา มันก็จำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นใคร เพราะว่ารู้ว่าเออลูกอุ๋งอิงหน้าตาจังซี่แต่งชุดจังซี่ ปรากฏว่าอีดากดำมันเสือกแต่งเหมือนทุกอย่าง เกิดอะไรขึ้นคะ เอฟ ซี เอาทิปไปให้มัน มันดักเอาทิปหน้าเวที เพราะแต่งหน้าคืออีหลาเนี่ยได้ก็ไม่น้อยจ้า ณวันนั้นน่ะ <laughs> แล้วมีมีมันมีอยู่ครั้งหนึ่งความจริงมันปรากฏเว้ยเออก๊อปปี้ไปก๊อปปี้มาแต่ ฟ้าดินก็ฉีกหน้ากากมันจนได้ แล้วหลังเวที อืม หลังเวทีรู้สึกจะ เต็นท์นี่จะเอาตั้งใกล้อีหลามั้งอ๋อมาวันแรกก็มีเต็นท์ส่วนตัวด้วยนะ อ่าอีดากดำเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีมาก มีเต็นท์ส่วนตัวให้ สมัยก่อนอีหลาบ่มีเต็นท์เนี่ยค่ะเพิ่นมาใหม่ๆไม่มีเต็นท์นะจ๊ะ เพิ่งมามีรอบหลังนี่ล่ะ อืม อีหลี <laughs> แล้วทีนี้เต็นท์ก็อยู่ใกล้กันจ้ะ อืม เอฟ ซี ก็มาเลย เออ มาขอถ่ายรูป เพราะว่ามันแต่งหน้าเหมือนกันทำผมเหมือนกันใส่ชุดเหมือนกัน แต่งหน้าเสร็จออกมายืนหน้าเต็นท์ เอฟ ซี เขามา มาถ่ายรูป กำลังสิเอาทิปให้ แนมหน้าเบิ่งกะกะอ้าว คนนี้ไม่ใช่อุ๋งอิงนี่ เขาก็เลยชักเงินกลับ แล้วเขาก็บอกขอโทษค่ะจำผิด อ้าว เบอเลยจ้ะ อีหลี มันมีอยู่ เพราะว่าเรื่องนี้ เอฟ ซี ส่งมาให้แม่เบิ่ง มันเบอจ้ะ เนี่ย หลอกไปหลอกมาจน เอฟ ซี จับติด เขาเลยเข้าไปหลังเวทีไง เขาสิเข้าไปหาอีหลาอีกรอบอะนะ ให้ทิปหน้าเวทีแล้วสิมาให้กลางหลังอีก แต่มันผิดคน เขาก็เลยชักเงินกลับทีเนี้ย เหวอจ้ะ เขาไม่ เขาเลยขอโทษนะคะจำผิดคน เขาเลยแลนไปหาอีหล่า นางก็เลยแบบหน้าจ๋อยเลยตอนนั้นน่ะ เออ มันมีพฤติกรรมแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แข่งก๊อป คำว่าก๊อปน่ะมันก๊อปจริงๆ อ่า เห็นไหม พอมาวงใหม่กะ ยังไงแจ๊ะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ทุกคน เออ แล้วก็มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ อ่า ไอ้บูดเนี่ยนะ ไอ้บูดที่สอนมันเนี่ย ไอ้นมบูดเนี่ย เออ เดี๋ยวก็เก่ง มันบอกว่า เออ หนู สิได้ อัน สิได้เป็นที่หนึ่ง จะได้เป็นที่หนึ่งสักที มันว่า เออ มันบอกว่าจะได้เป็นที่หนึ่งสักที แล้วที่มันบอกว่าไปอยู่วงสองไม่มีคู่แข่ง ไม่มีใครอยากไปแข่งกับมันหรอกค่ะ เพราะมันไม่มีผลงานให้เขาแข่ง <laughs> แหม ไม่มีใครมาอยู่วงสองนะ ไม่มีใครแข่ง ไม่มีคู่แข่ง โอ้ย ไม่มีใครไปแข่งหรอกค่ะ ไม่มีผลงาน เอาอะไรไปแข่งคะ อยู่ผู้เดียวไปเลยจ้ะ <laughs> คนที่เขาอยากจะแข่งคนคนนั้นต้องมีผลงานที่โดดเด่น อ่า คือจังอีลาโซเฟียจังสิ เขาก็ได้หนึ่งผลงานเพลงแล้ว อีกผลงานเพลงสอง มนเสียงซออ้อนอีสีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มไดโนส่งเสียงซอมาเคล้าคลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมน คนสีโซ ผลงานที่สองจ้ะ ของลูกโซเฟีย แจ๋ว <laughs> แหม คุยมาได้ ไปอยู่วงสองไม่มีคู่แข่ง มันไม่มีใครอยากแข่งกับมึงค่ะ มันไม่มีอะไรให้ไปแข่ง เคลียร์นะจ๊ะ เอฟ ซี ดักดำ ได้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อืม เนี่ย จริงๆ แม่จะพูดเรื่องเสี่ยนนท์กับ อ่า ลูกกันชัย แม่ขอลัดคิวมาตรงนี้ เพราะแม่ไปเห็นคอมเมนต์ไง เอฟ ซี อีดักดำอ่ะ มันสบายใจ มันไม่มีคู่แข่ง ที่ไม่มีคู่แข่ง เพราะมึงไม่มีผลงาน มึงอย่าโซโฮ วันดีคืนดีนี่ไม่ทำอะไรกวดน้ำไม่แต่กูนี่แหละ <laughs> ขอบใจ <laughs>